ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ Linlunla Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ลินก็จะมาบอกวิธีการล้างจมูกลูกทำอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ แม่ๆทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ ก็เป็นอากาศที่เริ่มจะหนาวแล้วใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งลูกของแม่แต่ละคนนะเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะไม่สบาย แล้วแม่แต่ละคนก็อาจจะยังไม่รู้วิธีการที่จะล้างจมูกลูก ซึ่งแม่ลินก็อยากจะมาแชร์เทคนิคที่แม่ลินใช้กับลูกตัวเองนะคะ ให้แม่ๆฟังว่าแม่ลินทำอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นเริ่มจากเด็กเล็กก่อนนะคะ เด็กเล็กเนี่ยเขาจะยังไม่รู้วิธีการสั่งน้ำมูกออกมานะคะ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แม่ๆทำได้ตัวนี้ค่ะ ตืดลูกยางแดงนะคะ ลูกยางแดงเนี่ยแม่ลินจะใช้ตัวที่เล็กที่สุดเบอร์เล็กที่สุดนะคะ แม่ลองไปหาซื้อกันดูที่ร้านขายยามีหมดนะคะ แล้วก็แม่ลินใช้ตัวนี้ตั้งแต่น้องแรกเกิดแล้วนะคะ วิธีการใช้สมมติว่าอันนี้คือจมูกของลูกนะ อันนี้คือจมูกลูกใช่ปะอ่ะ แม่ก็ต้องบีบอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเข้าไป แล้วก็ เอาเข้าไปจนมิดเลยนะ ไม่ต้องกลัวลูกเจ็บนะคะ เพราะว่าเขาก็จะรู้สึกเจ็บนิดนึงแหละ
ก็จะรู้สึกเจ็บนิดนึงแหละ
แต่ว่าถ้าไม่เอาเข้าไปจนสุดเนี่ย มันก็จะมีอากาศอยู่ แล้วเวลาเอาออกมา มันก็จะดูดน้ำมูกออกมาไม่ได้นะคะ ซึ่งดูดเข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยออกมา ฟืบ ปล่อยออกมาจนลูกยางมันกลับออกมาสู่เชฟเดิมนะคะ แล้วก็ค่อยเอาออกค่ะ แล้วในนี้มันก็จะมีน้ำมูกเต็มเลย แล้วก็ฟิตๆออกนะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ จนน้ำมูกลูกเนี่ยเริ่มจางลงนะคะ มันจะมีอีกอันนึง แต่แม่ลินไม่เคยใช้เลย ไม่สามารถเอามารีวิวได้ก็คือตัวที่มันใช้ปากดูด ซึ่งแม่ๆหลายๆคนอะคงเคยเห็นคือตัวนี้ แม่ลินก็มีแต่แม่ลินไม่เคยใช้ เพราะว่าเคยลองพยายามใช้แล้วรู้สึกว่าเราทำมันไม่ได้อะลูกไม่อยู่นิ่งพอที่จะให้ทำอะไรหลายๆอย่าง คือรู้สึกว่าสำหรับเรามันใช้ยาก แต่สำหรับแม่คนอื่นที่เป็นญาติอะเอ้ยเขาก็บอกว่าใช้ง่ายนะ แต่ว่าแม่ลินก็เลยไม่ขอมารีวิวในอันนี้นะ แต่ถ้าเกิดลูกเนี่ยน้ำมูกยังไม่เยอะมาก อาจจะเป็นก้อนแข็งๆ แม่ลินก็จะใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน แม่ลินไปหาซื้อมา ซึ่งตัวนี้มันสามารถ refill ได้นะคะ ตัวนี้มันก็คือเอาง่ายๆ มันก็คือหยดน้ำเกลือเข้าไปในจมูกของลูกนั่นแหละ ซึ่งแม่ลินก็จะหยดสักประมาณ 2-3 หยด แล้วก็ปล่อยให้ ขี้มูกมันยุ่ยอะเนาะ แล้วพอเสร็จแม่ลินก็จะใช้ตัวนี้ดูดออกมา เทคนิคเดียวกันนะคะ แบบเดิมง่ายมากทุกคน อีกอันนึงที่แม่ลินใช้นะคะ นอกเหนือจากวิธีการล้างจมูกเด็กแบบทั่วไปแล้วเนี่ย สมมติว่าเป็น baby แม่ลินใช้ตัวนี้ค่ะทุกคน คือเด็กบางคนเนี่ย อย่างเชอรีนเป็นก็คือเวลาเขาน้ำมูกไหลถึงจุดๆหนึ่งเขาจะมีเลือดออกมาด้วยเหมือนจมูกเขาแห้งด้วยนะคะ แล้วก็ตอนเป็นหวัดจมูกเขาแห้งด้วย ฉะนั้นเนี่ยแม่ลินก็ไปถามร้านขายยา เขาก็แนะนำตัวนี้มานะคะ ซึ่ง ราคาก็ไม่ได้ถูกมาก แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแพงมาก เอาจ่อไปที่จมูกน้องแบบนี้นะคะ แล้วก็พ่นออกมาอย่างนี้ ซึ่งน้องอาจจะรู้สึกตกใจบ้าง แต่แม่ก็ต้องแบบทำใจนิ่งไว้ เพราะว่า เราต้องไม่แพนิคแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเรากลัวไม่งั้นลูกเราก็จะยิ่งกลัวค่ะทุกคนอ่ะตัวนี้นะคะมันก็คือเป็นน้ำแร่ที่สามารถเอาไว้พ่นที่จมูกลูกได้จริงๆมันก็มีหลายยี่ห้อลองไปหาเลือกซื้อกันดูก็ได้นะคะเมื่อจะเพิ่มความชุ่มชื้นให้จมูกของน้องเพราะบางน้องบางคนเนี่ยมีเลือดออกอันนี้ก็จะช่วยได้นะคะมาเข้าเทคนิคที่แม่ใช้ในวิธีการล้างจมูกน้องนะคะก็จะมีตัวนี้ค่ะตัวนี้ก็คือตัวมันจะไม่ได้มาอย่างนี้นะมันจะมาแบบนี้ค่ะไซลิงอันนี้ไปหาซื้อตามร้านขายยาได้เลยนะคะแล้วก็ซื้อตัวนี้มาต่างหากนะคะนี่ก็หาซื้อได้ไม่เท่าไหร่อ่ะไม่กี่หลักสิบหลักสิบ30 40อะไรประมาณนี้60ไม่เกินอ่ะได้มา2อันนะคะแล้วก็วิธีการก็คือใส่เข้าไปในรูแบบนี้ ตัวไซลิงที่แม่ใช้อันนี้แม่ใช้ 20 ml สังเกตได้ว่าใช้มา บ่อยมากจนแบบเลขมันแทบจะเลือนหมดละก็คือใช้ประมาณ 20 ml นะคะแล้วเวลาดูดก็คือแม่ก็จะใช้น้ำเกลือแบบนี้เหตุผลที่ใช้แบบนี้จุกใหญ่เพราะว่ามันเทง่ายทุกคนเคยซื้อแบบหัวเล็กมาแล้วรู้สึกว่าโอ้กว่าจะฉันจะบีบหมดนะคะแม่ก็เทน้ำเกลือลงไปในภาชนะสะอาดนะอะไรก็ได้เทเข้าไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะแล้วก็ดูดน้ำเกลือออกมานะคะมันก็จะน้ำเกลือก็จะอยู่ในนี้นะคะไล่อากาศออกให้หมดสำคัญมากๆคือไล่อากาศออกให้หมดนะคะไม่อย่างนั้นเวลาปื๊ดเข้าไปเนี่ยลูกก็จะได้รับอากาศเข้าไปด้วยซึ่งมันก็อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่นักวิธีการที่แม่จับตัวลูกคือสำหรับเด็กเล็กเนี่ยเขาจะกลัวง่ายเขาจะแพนิคเพราะว่าเขาไม่เคยถูกไหมแม่ลินเคยไปเห็นคลิปของพยาบาลที่เขาจับลูกเล็กอะนอนลงไปหันข้างเนาะแต่เขาไม่ได้ใช้ตัวนี้เขาใช้เหมือนใช้ตัวเนี้ยหลายๆหลอดแล้วก็แบบทำเข้าไปตามรูจมูกของลูก แต่แม่ลินอะใช้อันนี้ซึ่งตอนแรกๆตอนเขาเด็กๆอะการที่จะให้เขานั่งมันก็แอบยากนิดนึงแม่ลินก็เลยจับตะแคงลองดูเหมือนคลิปนั้นปรากฏว่ามันก็ไม่แย่ก็คือ อ่ะพ่นเข้าไปอย่างเงี้ย แต่เทคนิคที่สำคัญคืองี้คือเด็กเล็กเนี่ย เขาด้วยความที่เขากลัวเขาก็จะร้องไห้ตลอดฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานับ หรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็ยังแบบไม่รู้เรื่องหรอกเพราะเขาแบบไม่อยากที่จะถูกเราล้างจมูกใช่ไหมคะสิ่งที่แม่ลินทำก็คือแม่ลินจะจับช่วงเวลาที่เขาร้องออกมานึกภาพออกไหมว่าเวลาคนร้องออกมาอากาศมันออกมาจากปากเราใช่ไหมคะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีทางที่น้ำเกลือมันจะถูกหายใจเข้าไปอันนี้สำคัญนะแม่ต้องจับจังหวะที่น้องอะพูดหรืออาหรือคือคุณหมออะเขาจะแนะนำบอกว่าถ้าเด็กโตหน่อยก็จะบอกให้เขาร้องอาอย่างเงี้ยตอนระหว่างพ่นเพราะว่าน้ำเกลือมันจะไม่มีทางเข้าไปในระบบหายใจของน้องได้เข้าปอดได้เพราะว่าน้องอาออกมาอย่างนี้ฉะนั้นเนี่ย จับเทคนิคเวลาน้องร้องแล้วก็ปลืดเข้าไปนะคะแล้วมันก็เอาข้างนี้มันจะออกด้านนี้เนาะสำหรับเด็กเล็กเขายังไม่รู้วิธีการพ่น สั่งน้ำมูกออกมา พอแม่ลินทำปุ๊บแบบแม่ลินก็จะใช้ตัวเนี้ยดูด สมมุติว่าเราเอาเข้าด้านนี้ใช่ไหมคะทุกคนฟืบเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะออกด้านนี้น้ำมูกจะไหลออกมา เวลามันไหลออกมาไม่หมดแม่ลินก็จะดูดมันออกมา อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ แล้วก็เตรียมผ้าอ้อมไว้สักอันนึงในการแบบเอาไว้แบบ เอาออกมา หรือว่าเตรียมแบบเป็นโถแบบนี้ก็ได้นะคะ ไว้เอาออกนะคะ แล้วเชลีนอ่ะตอนนี้ประมาณขวบกว่า เริ่มโตขึ้นหน่อยละแม่ก็จับนั่ง แล้วก็วิธีการจับนั่งของแม่ค่ะ แม่ก็จะจับสมมุติเราจับเองเนาะ จะให้คนอื่นจับให้ก็ได้หรือเราจับเองก็ได้ได้เหมือนกัน ซึ่งอย่างของแม่ลินแม่ลินจับเองนะคะ เอาน้องมานั่งแบบนั่งขัดสมาธิแล้วน้องก็นั่งตักอยู่ใช่ไหมคะ แล้วแม่ลินก็จะให้พี่เลี้ยงหรือใครก็ได้มาจับมือน้อง คือจับไม่ให้น้องเขาเอามือมาปัดปัดปัดอย่างเงี้ยทุกคน เพราะไม่งั้นมันจะจังหวะเวลาเราทำมันจะผิด แล้วแม่ลินก็จะจับไปที่หัวน้องแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เขาส่ายหัวไปมานะคะ แล้วก็ล็อกขาเขานิดนึง คือถ้าเขางอแงจัดๆอ่ะมันอาจจะต้องทำอย่างนั้น เพราะว่า ไม่อย่างนั้นเขาก็จะดิ้นแล้วกลายเป็นว่ามันก็จะทำไม่ได้เนาะ ซึ่งแม่ก็จะใช้วิธีให้น้องนั่งนะคะ เหมือนกันนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็เอาเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ไหลออกมา แล้วแม่ก็เอาอันนี้ดูดออกมา ทำดูดออกมาอย่างนี้ทุกครั้งเนาะ เพราะว่าเหมือนกับน้ำมูกอ่ะ มันควรจะต้องถูกดูดออกมาให้หมดก่อนที่เราจะแบบ ล้างมันอีกที เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราล้างล้างล้างตอนที่แม่ลินเคยล้างจมูกตัวเองอะล้างไปเรื่อยล้างไปเรื่อยมันก็เหมือนเราไม่ได้สั่งน้ำมูกที่อยู่ข้างในออกมาด้วยอะมันก็เหมือนกับเอาออกมาไม่หมดนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่แม่ลินอยากจะแนะนำสำหรับเด็กโตหน่อยอย่างเช่นเชอปันเนี่ย3 ขวบเขารู้แล้วเขาล้างมาเยอะมากๆแล้วเขาก็จะมานั่งบนตักนะคะแม่ลินก็จะไม่ต้องจับหัวไม่ต้องจับขาไม่ต้องจับอะไรแล้วเขาก็จะนั่งอยู่เฉยๆซึ่งแต่ก่อนแม่ลินให้เขาแบบร้องอาซึ่งตอนนี้ไม่ต้องแล้วเขาอยู่เฉยๆเขาก็คือให้ล้างได้ปกติ แต่สิ่งที่แม่ลินมีเนี่ยแม่ลินก็จะมีเตรียม โถแบบนี้ไว้นะคะทุกคนซึ่ง จะเป็นโถพลาสติกก็ได้โถอะไรก็ได้นะคะ ก็คือให้น้องเนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าบนตักแล้วเราก็เอาโถอันนี้วางไว้บนตักน้อง แล้วก็เวลาทำเนี่ยน้องบางครั้งจะชอบก้มหน้าให้เราอะจับหน้าผากลูกไว้หน่อยก็ดีนะคะ เพราะบางครั้งเขากลัวใช่ปะบางครั้งก้มมากไปอย่างเงี้ยเรามองไม่เห็นมันก็ทำยากเนาะฉะนั้นเราก็แบบจะจับหน้าผากลูกไว้แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยค่ะพ่นเข้าไปข้างนึงแล้วมันก็จะน้ำมูกก็จะไหลย้อยออกมาอีกข้างนึงโอ้โห คือจะบอกว่ามันมากแม่แม่ อีกอันนึงที่แม่ลินอยากจะแนะนำก็คือเวลาเราพุชน้ำเกลือเวลาเราผลักน้ำเกลือเข้าไปอ่ะอย่าช้ามากและก็อย่าเร็วมากไป อันนี้สำคัญมากเพราะถ้าช้ามากไป มันก็คือลูกก็อาจจะรู้สึกว่ามันช้ามากเลยฉันไม่ไหวแล้วอยากจะพอมันสักทีแล้วบางครั้งการที่มันช้าไปเนี่ยบางครั้งไอ้น้ำมูกที่มันอยู่ข้างในมันก็อาจจะออกยากออกช้าอะไรเงี้ย แบบออกไม่ค่อยเกลี้ยงอ่ะถ้ามันเร็วไป บาง
บาง
ครั้งอ่ะดูสิ บางครั้งเวลามันเร็วไปอ่ะนึกภาพออกไหมว่าลูกเนี่ยระบบทางเดินหายใจตรงนี้มันลิงก์กับหูของลูกด้วยเหมือนกัน ถ้าตอนนั้นน้องจมูกตันมาก บางครั้งการที่เราพุชแรงและเร็วมากอ่ะมันทำให้หูน้องมันอื้อแบบเหมือนมันเจ็บเลยอะเจ็บหูเลยอะต้องระวังตรงนี้เหมือนกันค่ะ ก็ค่อยๆไปใน speed ที่พอเหมาะนะแม่ๆลองดูประมาณเนี้ย นะคะทำไปเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันดีกับลูกแล้วก็สามารถทำได้บ่อยมากตามที่ต้องการได้นะคะตราบใดที่ลูกยังมีน้ำมูกอยู่ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนอย่างนี้ก็ได้ค่ะแม่ๆไม่ยากแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆ คือบางครั้งกินยาอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เพราะว่าบางครั้งเด็กติดไวรัสเนาะมันก็จะมีน้ำมูกเยอะน้ำมูกเหนียวอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นเน้นในเรื่องของการล้างจมูกจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งหมอก็บอกแบบนั้นเหมือนกันค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับแม่ๆนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนที่ยังไม่เคยล้างจมูกลูกก็ลองดูมันไม่ได้ยาก แล้วก็ลูกก็คือสบายจมูกหลังจากนั้นมากๆนะคะน้ำมูกก็จะแบบไม่ได้ไหลแบบท่วมนานเลอะเทอะเละเทะไปหมดนะคะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบาย